อ้าวนี่เธอแต่งตัวซะสวยเชียวจะไปไหนอะ
ทำไม อยู่บ้านแต่งหน้าสวยไม่ได้เหรอ
เปล่าถามดูเฉยๆไม่มีอะไรหรอก เออนี่เธอตอนเย็นจะกินอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเลิกงานแล้วจะซื้อมาฝาก
กินอะไรก็ได้อ่ะที่มันง่ายๆอ่ะ อ๋อ แต่ไม่เอานะแกงถุงอ่ะ10 บาท20 บาทอ่ะกินไม่ลง
นี่เธอ ช่วงเนี้ยมีอะไรก็กินไปเถอะ ช่วยกันประหยัดประหยัดหน่อย
คำก็ประหยัดสองคำก็ประหยัดจะกินทิชชู่อยู่แล้วเนี่ย
มันก็ไม่ขนาดนั้น
อ๋อแล้วก่อนไปอ่ะเอาตังค์มาด้วย
เอาเมื่อวันก่อนเพิ่งให้ไปใช้หมดแล้วเหรอ
นี่มันจะไปพออะไร ไหนจะทำผมแต่งหน้า ทำเล็บอีก เดินไปหน้าปากซอยเนี่ยกาแฟก็แก้วละ100 กว่าบาทแล้ว ฮะ
อืมก็ได้ก็ได้
เอามา โอ้ยเร็วๆ240มันไม่พอหรอกพี่เงินพี่เนี่ยเอามาให้หมดเลย
นี่ เอาไปหมดแล้วอ่ะพี่จะไปทำงานยังไง ไหนจะค่ากับข้าวตอนเช้าอีก
ก็ไม่ต้องกิน เดี๋ยวตอนเย็นก็กลับมากินข้าวที่บ้านก็ได้
งั้นไม่เป็นไร ตอนเช้าพี่เดินไปทำงานเอง ส่วนข้าวเที่ยงพี่ไม่กินก็ได้ แล้วตอนเย็นเราค่อยมากินข้าวพร้อมกันนะ
จ้าไปไปไปรีบไป
ครับครับ
โอ้ยเร็วๆ ค่ากาแฟ อันนี้เอาไปทำเล็บแล้วกัน เสีย เออ สวัสดีค่ะ
จะไปไหน คุยกันก่อน
เออ มาหาหนูถึงที่นี่ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็มีน่ะสิ ฉันถึงได้มาเนี่ย ก็เธอติดหนี้ฉันอยู่น่ะยังไม่คืนเลย
เออ หนูยังตกงานอยู่เลยอะเสี่ยขอเวลาอีกนิดนึงนะคะ
นี่ก็หลายเดือนแล้วนะที่เธอยังไม่จ่ายฉันน่ะ จะเอายังไง
รอบหน้าแน่นอนค่ะเสี่ย จริงๆนะคะหนูขออีกนิดเดียวนะคะเสี่ยนะ
ไม่ได้แล้วฉันไม่ยอม ยังไงวันนี้ฉันก็ต้องได้เงิน ไม่อย่างนั้นข้าวของของเธอเนี่ย ฉันจะให้ลูกน้องฉันขนย้ายออกไปให้หมด
ไม่ได้นะคะเสี่ย แบบนี้ แฟนหนูก็ต้องรู้แน่นอนเลยอะค่ะ ไม่ได้จริงๆนะคะหนูขอร้องนะคะเสี่ยอย่าเลยนะคะ
แล้วจะให้ฉันทำยังไง
อืม งั้น เอางี้ไหมคะเสี่ย แบบนี้ พอจะผ่อนผันได้หรือเปล่าคะ
เสี่ย ผมว่าได้นะโคตรใหญ่เลย
เฮ้ย ฉันจัดการเอง เธอเป็นคนพูดเองนะ อย่ากลับคำพูดล่ะ ช่วงนี้ ฉันกำลังของขาดอยู่พอดี <laughs> รอแป๊บ เอ๊ะ
ครับ
แกกลับบ้านไปก่อน
โหเสี่ยผมขออยู่ด้วยได้ไหม
ไม่ได้ฉันจะทำธุระเองก็เห็นเนี่ย
โอ้เสี่ยผมขอฟังเสียงก็ดีครับเสี่ย
นี่ทะลึ่งแล้วไปครับไป
อุ้ย
เชิญค่ะเสี่ย
ไปเลยจ้า
เสี่ยค่ะ แล้วแบบนี้ เงิน50,000ที่เป็นหนี้เสี่ยอยู่ เสี่ยจะลดให้หนูได้หรือเปล่าคะ
ถ้าหนูทำงานดี ทำงานละเอียด เสี่ยอาจจะลดให้ หรือไม่เก็บก็ได้นะ <laughs>
อย่างนั้นเหรอคะเสี่ยพูดจริงหรือเปล่า
จริงสิจ๊ะ เสี่ยไม่หลอกหรอกคำไหนคำนั้น
อย่างนี้ คงต้องจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้กับเสี่ยแล้วล่ะค่ะ
เสี่ยก็อยากรู้เหมือนกัน จะเด็ดอย่างที่พูดหรือเปล่า <laughs>
งั้นก็ต้องลองดูแล้วล่ะค่ะ ของสวยๆเต็มไปหมด
อ้าวนี่เธอไปไหนมาแต่งตัวซะสวยเลยนะ
ฉันก็ไปช้อปปิ้งมาน่ะสิถามมาได้ถุงก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยเต็มไปหมดไม่ดูเลยแล้วไง เออแล้วเดี๋ยวเย็นเนี้ยฉันจะไปปาร์ตี้กับอีพิงกี้มันเอาเงินมาด้วย
งั้นพี่ไปด้วยดิพี่อยากไปอ่ะ
พี่จะไปทำไม ดูสภาพพี่ก่อนสิหนวดก็ไม่โกนอ้วนก็อ้วนเสื้อผ้าก็เก่าไปหมด โอ้ย ฉันน่ะลดตัวลงมาคบกับพี่ก็บุญหัวแล้ว
พี่เข้าใจ ที่พี่ใส่ชุดเก่าๆเนี่ย ก็เพราะเก็บตังค์ไว้ให้เธอใช้ไงในระหว่างตกงาน พี่ก็เลยไม่กล้าซื้อชุดใหม่ใส่
ดราม่าอีกแล้ว เอาตังมา เร็วๆ
นี่เธอ ช่วงเนี้ยก็ใช้อย่างประหยัดหน่อยนะ เพราะพี่ทำงานคนเดียว ตอนเนี้ยเธอก็ตกงานอยู่
นี่พี่หาเรื่องฉันเหรอไงหาว่าฉันไม่ทำงานเหรอ วันๆน่ะฉันก็ทำตั้งเยอะตั้งแยะเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วไหนจะไปช้อปปิ้งช็อปแต่ละช็อปนะก็ห่างกันมากเลยเดินก็เหนื่อยเหนื่อยทำผมแต่งหน้าทำเล็บโอ้ย เหนื่อยจะแย่
มันเหนื่อยคนละอย่างไหมเธอ
พี่ไม่เข้าใจหรอกนะ น่ารำคาญอ่ะไปเหอะไปทำงานไป
งั้นพี่ไปทำงานก่อนนะ ไปปาร์ตี้กับเพื่อนน่ะก็อย่ากลับดึกล่ะ พี่เป็นห่วง
เออรู้แล้วนะ โอ้ย น่ารำคาญจังเลย นี่ก็สวยดีนะเนี่ย เอ๊ะเสียงใครเคาะประตู หรือว่าจะเป็นเสียงพี่อาร์ม สงสัยลืมของแน่เลย หนูก็นึกว่าใครมาเคาะประตูซะอีก เสี่ยเชิญนั่งทางนี้เลยค่ะ
จ้า
นี่เสี่ยจะมาทวงหนี้หนูอีกแล้วเหรอ
<laughs> เปล่าหรอกเสี่ยไม่ได้มาทวงหนี้ เสี่ยคิดถึงน่ะ
แสดงว่า เสี่ยติดใจวันนั้นใช่ไหมล่ะคะ
<laughs> มันก็แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ว่าแต่วันนี้หนูอยู่กับใครเหรอ
หนูก็อยู่คนเดียวนี่แหละค่ะเสี่ย แฟนหนูเพิ่งออกไปทำงานเอง
อืม แสดงว่าวันนี้ก็ทางสะดวกนะสิ <laughs> ถ้าวันนี้ หนูจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เสี่ยเนี่ย เสี่ยอาจจะยกหนี้ให้ก็ได้นะ <laughs> ว่าไง
เรื่องจัดชุดใหญ่เนี่ย หนูถนัดอยู่แล้วล่ะค่ะเสี่ย แต่ว่าเสี่ยน่ะ จะไหวหรือเปล่า
โอ้ยไหวอยู่แล้ว <laughs> วันนี้ เสี่ยพร้อมลุยเต็มที่ <laughs> เสี่ยชักจะชอบหนู และก็ติดใจหนูแล้วสิ
ทำไรอ่ะ
อาม ไหนว่าไปทำงานแล้วไง
พอดีลืมเอกสารที่ทำงานน่ะ ถ้าไม่ลืมก็คงไม่กลับมาเจออะไรแบบนี้หรอก ผู้ชายคนนี้คือใคร ทำไมต้องพาเขามาที่ห้องด้วย
เออคือ อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าใครน่ะ ก็เสี่ยแมนไง คนที่ฉันน่ะไปยืมตังค์เขามา
อย่าบอกนะ ว่าแอบมามีอะไรกันน่ะ
เออ ถ้าใช่แล้วจะทำไมฮะ
ทำไมต้องทำอย่างนี้กับพี่อ่ะ
ก็พี่อ่ะมันจน นี่เงินที่ฉันมาแค่เนี้ย มันจะพอใช้อะไร ฉันถึงต้องไปยืมเสี่ยเขาไง แล้วฉันน่ะจะเอาเงินจากไหนมาคืนเสี่ย ก็เพราะว่าฉันไม่มีไงฉันถึงต้องทำแบบเนี้ย มันก็เพราะพี่นั่นแหละ
อ๋อพี่ผิดใช่ไหม ที่พี่จน ก็ไม่ใช่พี่เหรอ ที่เลี้ยงหนู ดูแลหนูตอนที่หนูตกงานน่ะ ตอนที่หนูไม่มีงานทำอ่ะ ใครเลี้ยงดู พี่ทำทุกอย่างเพื่อหนูนะ แต่ดูสิ่งที่หนูทำกับพี่ดิ แค่นี้ยังว่าพี่ไม่ดีพออีกเหรอ ได้ ถ้าพี่ไม่ดีอะนะ หนูก็เก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับเสี่ยเลยไป
เฮ้ย จะมาอยู่กับฉันไม่ได้นะฉันก็มีครอบครัวของฉัน แล้วอีกอย่าง ผู้หญิงคนนี้ มันก็แค่ของเล่น
เอ้าเสี่ย ทำไมพูดงี้อ่ะ
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ เธอเองนะ ที่เป็นคนเสนอตัวให้ฉันน่ะ แล้วไอ้เงิน50,000เนี่ย มันก็ยังอยู่นะ ทั้งต้นทั้งดอกอ่ะ <laughs>
ก็ไหนเสี่ยบอกว่า จะลดทั้งต้นทั้งดอกให้ฉันไง
เฮ้ย เธอคิดว่าฉันพูดจริงเหรอ ฉันก็แค่พูดลอยๆเท่านั้นแหละ แกละมันโง่ เคลียร์กันเองแล้วเว้ยไปละ
โอ๊ย
เฮ้ย มึงอยู่เฉยๆนะ
จะกินอะไรนักหนาเนี่ยเหล้าเนี่ย เอ้านี่
โอ้ ย
บินค่านู่นค่านี่เต็มไปหมดเนี่ย
พูดมาก โอ้ย แล้วนี่มันค่านู่นค่านี่อะไรนักหนาวะ ฮะ แล้วงานก็ไม่มีทำแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใช้กับวะฮะ
แกก็ออกไปหางานทำสิวันๆนั่งแต่กินเหล้าอยู่เนี่ย
เฮ้ยเครียดเลย
พ่อ แม่ เดี๋ยวฝ้ายจะไปเรียนก่อนนะ
ไปเรียน ฝ้าย เมื่อไหร่แกจะเรียนจบอะฮะ เพราะว่าแกไม่ต้องเรียนหรอก ออกไปช่วยกันทำมาหากินดีกว่า เฮ้ยจะเรียนเลยทำไมวะ
โอ้ยพี่จะพูดอย่างนั้นทำไมไอ้ฝ้ายอะมันเรียนแค่ปีสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันก็จบแล้วโวยวายอยู่ได้ฝ้ายไปเรียนไปลูกไป
จ้ะ
เฮ้ย
ฝ้ายทำกับข้าวไว้ให้ในครัวแล้วนะแม่
ไปไม่แดกหรอก กินเหล้า
ไปไปฝ้ายรีบไปลูกไปจะโวยวายทำไมมันอุตส่าห์ทำกับข้าวให้กินเนี่ย วันวันกินแต่เหล้า
นู่นเนี่ย ไปหาเหล้า
เลิกกินเลิกกินเลิกกินไปกินข้าวไปกินข้าวเดี๋ยวนี้ลูกไปกินข้าวมั่งเถอะ
ไปหามาอีกขวดนึง กูจะกินเหล้า
ไป
ไปแล้วเอาไว้กูอีกขวดด้วยนะ น้ำ อีน้ำ อีน้ำอยู่ไหนวะ
โอ๊ยอยู่นี่จะโวยวายอะไรนักหนาเนี่ยจะเรียกทำไมเนี่ย กินเหล้ามาอีกแล้ว
ขอตังค์หน่อยกูจะไปกินเหล้าต่อ
โอ้ยนี่ไงแกก็กินแค่นี้แหละฉันจะเอาเงินที่ไหนมาเล่า
อะไรนะมึงไม่มีเงินเหรอ
เออ
มึงไม่มีเงินเหรอ
ไม่มี
ไหนมาดูดิมาดูดิ
ฉันบอกว่าไม่มีไงล่ะอีลิศ
อะไรนี่อะไร แล้วนี่อะไร
กูจะเอาให้ลูกไปกินโรงเรียน
มึงซ่อนกูใช่ไหม ซ่อนกูใช่ไหมฮะนี่มึงซ่อนกูใช่ไหมเนี่ยมึงงกกูเหรอ โอ้ย
อย่าทำแม่เลย
โอ้ยมึงอย่า มึงรู้ไหม ตั้งแต่มึงเกิดมาเนี่ยกูเจอแต่เรื่องซวยๆ
ทำไมพ่อพูดกับหนูแบบนี้ล่ะ
ทำไมกูจะพูดไม่ได้วะโอ้ยตัวซวย ถ้าไม่มีมึงเนี่ยนะชีวิตกูคงดีกว่านี้
พอได้เลยพี่ฤทธิ์
มึงเงียบไปนะมึงอีกตัวนึงเนี่ยฮะมึงงกกูมากใช่ไหม
แกทำอะไรลูกนะมึงได้เงินแล้วมึงก็ไปเลยจะไปกินเหล้าที่ไหนก็ไป ไป
เดี๋ยวกูกินเหล้าถ้าหมดนั้นเดี๋ยวกูมาเอาใหม่ เดี๋ยวจะมาเอาใหม่จำไว้
มันไม่เป็นไรนะลูกเจ็บไหม
แม่เจ็บไหมอ่ะ
อย่าไปฟังพ่อนะลูก
เอาเอ้ย เดินใจลอยมาจ้ะเป็นไรวะ
กูทะเลาะกับพ่อนิดหน่อยอะมึง แล้ว นี่ทำไมกูไม่เห็นมึงไปเรียนเลยวะ
เดี๋ยวนี้กูไม่ต้องไปเรียนแล้วนี่กูเพิ่งไปสวรรค์มาสวรรค์
สวรรค์หาอะไรวะมึงตายแล้วเหรอ
โอ้ยมึงจะไปรู้เรื่องอะไรวันๆมึงก็เอาแต่ไปโรงเรียนไปโรงเรียนโอ้ย ไม่รู้เรื่องเลย
ก็บ้านกูมีปัญหาเยอะนี่หว่า กูก็ต้องตั้งใจเรียนให้จบเร็วๆจะได้หาเงินมาช่วยพ่อแม่ได้
เอางี้ ช่วงนี้กูเห็นมึงเครียดๆกูชวนมึงไปสวรรค์ด้วยกันไปเปล่า ลองเปล่ารับรองหายเครียดเลยนะเว้ยเชื่อกู
สวรรค์อะไรของมึง
รู้แล้วเหยียบไว้ ห้ามบอกใครของดีของดี
กูไม่เอาหรอกมึง ขอบใจมากนะ กูไปก่อน
ไม่เคยดิ เปลี่ยนใจบอกกูได้นะเว้ย ไอ้เพื่อน โอ้ยไม่แน่จริงนี่หว่าโถสวรรค์อยู่ลำไร
เฮ้ย มึงอยู่เฉยๆนะ
แรงจังวะรอบเนี้ย
เอ้ยของมันดี
น่ากลัวชิบหาย
โอ้ยใครมาวะ
มึงนัดใครไว้ปะเนี่ย
มึงไปเปิดดิ
ไอ้เหี้ยบ้านมึงก็ไปดิ ไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ย ใครวะ เอ้ยเพื่อนกู
ใครวะ
เข้ามาจ้าเพื่อนจ้า
น่ารักเจียว
มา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 โอ้แม่งมาได้จังหวะนั่งเลยจ้า
เพื่อนมึงแจ่มนี่หว่า
โอ้ยเป็นไรมึงน่าเครียดเครียด
กูทะเลาะกับพ่อกูมา กูขออยู่กับมึงสักพักได้ป่าวะ
เว้ยเต็มที่ได้เลยอยู่ได้ทุกวัน เครียดมากปะ เอางี้ กูมีวิธีพามึงขึ้นสวรรค์รับรอง หายเครียดเว้ยลองเบ้า <laughs> จ้า เอา
กูอยากขึ้นสวรรค์บ้างกับมึง กูตกนรกทั้งเป็นมาตั้งนานแล้วอะ
จัดไป มึงติดใจแน่มา นี่มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่
พี่ทำอย่างนั้นกับไอ้ฝ้ายได้ยังไง เมาแล้วทำอย่างนี้เหรอไม่สงสารไอ้ฝ้ายมันบ้างหรือไง
ก็กูเมาอ่ะมันจะด่ายังหนาวะ
หมามันยังรักลูกมันเลยแล้วพี่ทำอย่างนี้ได้ยังไง
กูขออีกหน่อยได้ไหมวะ
มึงอย่าเยอะดิเดี๋ยวก็ตายห่าพอดี
กูตายก็ดีดิมึง
พูดไปเรื่อย
พ่อไม่เคยรักกูเลยอ่ะ ขอกูอีกหน่อยมึง
พอแล้ว
ให้กูมึงกูอยากขึ้นสวรรค์
มึงเป็นเพื่อนกูยังไงก็ถึงให้มาได้เลย เอาอีกเปล่า เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย มันช็อกตายแล้ววะ ไฟ ไฟ ไอ้เหี้ยกูทำไงอะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
สำนึกไหมเนี่ย อะไร
แม่
ท่าน
พ่อ
ทำไม
ไอ้ไฟ
ฝ้ายทำไม
มันตายแล้วแม่ ไฟมันตายแล้ว
ไฟตาย
มันตายอยู่ที่ห้องหนูอะเดี๋ยวพ่อกับแม่รีบไปดูหน่อยนะเดี๋ยวหนูไปก่อน
พี่ไม่ดูลูกนะ พี่ไฟมันตายแล้ว
กูไม่ไป ถ้ามึงจะไปไปคนเดียวเลยไป
ทำไมพี่ถึงพูดอย่างนี้ พี่ไม่สงสารไอ้ฝ้ายมันบ้างหรือไง มันต้องไปทำงานพิเศษเพื่อที่จะเอาเงินมาให้ฉัน ซื้อข้าวจ่ายค่าน้ำค่าไฟ รวมทั้งเหล้าที่พี่กินด้วย ไม่นะพี่นี ไปกูไปกัน ไป
ฝ้าย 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 ฝ้ายพ่อขอโทษ ฝ้าย ฝ้ายพ่อขอโทษกลับมาอยู่พ่อนะลูก ไป ไป